เมื่อวานนี้มีการชื่นชมพนักงานร้านสุกี้ชื่อดังแห่งหนึ่ง พนักงานร้านสุกี้ให้การต้อนรับลูกค้าพิการทางสายตา มีลูกค้าเป็นผู้หญิงพิการทางสายตาคนหนึ่ง ไปใช้บริการร้านสุกี้แห่งนี้ แล้วปรากฏว่าพนักงานตัดสินใจยืนอยู่ข้างลูกค้าเพื่อป้อนลูกค้ากินสุกี้โอ้โห เราไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้เนาะนี่โซเชียลคนในร้านสุกี้เขาถ่ายแล้วเอาไปชื่นชมอ่ะ นะคะบอกว่า มีโซเชียลใน Facebook คนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปกินร้านสุกี้ตีน้อย ร้านสุกี้ตีน้อยสาขาปิ่นเกล้า แล้วก็ในร้านเนี่ยมีลูกค้าคนหนึ่งเป็นคนบกพร่องทางสายตาเข้าไปนั่งกินสุกี้ แล้วปรากฏว่าพนักงานอยู่ในร้านเนี่ย ตัดสินใจยืนอยู่ข้างลูกค้าคนนี้ เพราะว่าหม้อสุกี้เนี่ยมันร้อนจะลวกจะจิ้มจะอะไรต่างๆมันอันตราย พนักงานในร้านตัดสินใจยืนข้างลูกค้าคนนี้แล้วก็ทำหน้าที่นะทำหน้าที่เรียกว่าลวกทุกอย่างให้แล้วก็เนี่ยน้ำซุปทุกอย่างดูแลให้แล้วก็ป้อนลูกค้าคนนี้ค่ะที่เป็นลูกค้าพิการทางสายตา งานนี้มีการชื่นชมพนักงาน ร้านสุกี้ตีน้อยสาขาปิ่นเกล้า ร้านสุกี้ตีน้อยสาขาปิ่นเกล้าอยู่ อยู่ที่ห้างห้างเดอะเซนต์ปิ่นเกล้านะคะ ห้างเดอะเซนต์ปิ่นเกล้า เนี่ยละค่ะงานนี้คนก็เลยชื่นชมกันเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวให้ดูภาพกันนิดนึงนะคะ เป็นภาพนี่ภาพพนักงาน กำลังเตรียมทุกอย่างเพื่อป้อนลูกค้า ลูกค้าเป็นผู้หญิงพิการทางสายตานี่พนักงานร้านสุกี้ตีน้อย ป้อนสุกี้กับลูกค้าที่พิการทางสายตา นะ แหมงานนี้นี่ คือบางคนก็ดราม่าบอกโอ๊ยเขาสร้างเรื่องเพื่อที่จะทำให้ร้านมีชื่อเสียงเอาไปโพสเพื่อเรียกคนเรียกแขกไปกินที่ร้านนี้ เอาเถอะใครจะคิดยังไงก็ช่างแต่ผู้หญิงคนนี้พิการทางสายตาจริงๆและเขาก็ไปกินสุกี้ที่ร้านนี้จริงๆเขาพิการจริงๆอ่ะทางสายตาก็คือตาบอดจริงๆอ่ะนะคะค่ะดังนั้นไม่ว่าจะอย่างไรภาพที่พนักงานร้านสุกี้ป้อนลูกค้าพิการทางสายตากินสุกี้เนี่ย แทบไม่เคยเห็นที่ไหนเลยมันเลยเป็นภาพที่ประทับใจมากและเป็นภาพส่งเสริมการบริการที่ดีอย่างยิ่งนะใครจะบอกว่าดราม่าก็ช่างเถอะซ้อยว่ามันเป็นภาพการส่งเสริมการบริการที่ดีอ่ะเผยแพร่ภาพแบบนี้ทุกที่จะได้มองว่างานบริการเอาใจใส่ลูกค้าทุกระดับชั้นเนี่ยมันต้องดูแลกันแบบนี้แหละมันโอเคแหละนะเราก็ชื่นชมกันไปด้วยนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขา